สวัสดีครับผมเอเมืองกาญนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาสู่ขั้นตอนการที่ทำให้เราประหยัดเวลานะครับในการปลูกบอนสีนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับกอง นี่ครับวัสดุปลูกของผมนะครับเป็นใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับอ่านี้ไปดูครับอันนี้คือวัตถุดิบนะครับที่ผมยังไม่ได้เอามาบดมาย่อยนะครับอันนี้ก็เป็นใบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับ ขยะน้อยมากๆแล้วเป็นใบแห้งแล้วนะครับ แบบนี้ผมไม่ขายนะเดี๋ยวผมจะแถมให้กับทุกท่านไปนะครับนี่เป็นใบก้ามปูนะครับ ทุกท่านพอได้ไปก็เอาไปลองก้นกระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้ทุกถุงเลย ส่วนตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้คือที่พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับผมทำสต็อกไว้ตอนนี้มีค่อนข้างหลายร้อยกระสอบเลยครับก็ของออกทุกวันเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครดูผมหลายๆคลิปแล้วเนี่ยว่าใบก้ามปูล้วนพร้อมใช้งานของผมเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเลยนะครับนี่ฮะก็จะมีแพ็คห้ากิโล สิบกิโลนะครับแล้วก็สิบห้ากิโลนะครับอ่า อ่าอันนี้เป็นแพ็คสิบกิโลนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าสิบกิโลข้างในมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ทุกท่านดูก่อนนะครับว่าสิบกิโลที่ผมให้ไปเนี่ย นี่ เป็นปริมาณขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับสิบกิโลครึ่งนะฮะก็จะเกินหมดเลยครับอย่างห้ากิโลก็เป็นห้ากิโลกว่าสิบกิโลก็สิบกิโลกว่าบางทีก็สิบเอ็ดกิโลเนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะ บางทีก็เป็นสิบห้ากิโลกว่านะครับถ้าเกิดสั่งไซส์สิบห้ากิโลไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทวนก่อนก็ได้ก็คืออย่างนี้ถ้าห้ากิโลนะครับสองร้อยบาทนะครับรวมส่งถ้าเกิดสิบกิโลนะสามร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสิบห้ากิโลเนี่ยห้าร้อยหกสิบบาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางเนี่ยบวกรายการละสามสิบบาทแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ทุกท่านดูนะครับว่าเวลาของไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วข้างในจะเป็นยังไงเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ ที่แกะกันแบบสดๆเลยครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับใบก้ามปูล้วนของผมเนี่ย ผมอ่ะหมักให้เรียบร้อยแล้วนะครับหมักเสร็จแล้วแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็มาตากแดดนะครับฉะนั้นมันจะมีความชื้นที่พอเหมาะนะครับไม่ได้เปียกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปนะครับและที่สำคัญเป็นใบก้ามปูล้วนๆนะครับ ถ้าเกิดหลายๆท่านเนี่ยเอาไป ใช้กับบอนสีนะครับถ้าเกิดเลี้ยงบอนสีในตู้เนี่ยใช้ใบก้ามปูล้วนๆเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาไปปลูกบอนสีนอกตู้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ใบก้ามปูล้วนเนี่ยสามส่วนนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปูหรือดินอะไรก็ได้นะครับที่มีหนึ่งส่วนนะครับ จะใส่ปุ๋ยคอกหรือใส่ปุ๋ยอะไรก็ตามสะดวกสูตรได้เลยนะครับแต่ที่สวนผมเนี่ยผมจะใช้ใบก้ามปูล้วนๆสามส่วนนะครับแล้วก็ดินหนึ่งส่วนสำหรับบอนสีนอกตู้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูข้างในเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับจะเป็นใบก้ามปูล้วนๆที่ผมให้ดูตอนแรกเมื่อกี้นะครับ อันนี้เอาไปลองก้นกระถางนะครับตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะ นี่ก็จะเป็นความชื้นที่พอเหมาะนะครับ นี่ให้ค่อนข้างถุงใหญ่เลยนะครับให้ในทุกๆถุงนะครับทั้งไซส์ห้ากิโลสิบกิโลแล้วก็สิบห้ากิโลนะครับ นี่เดี๋ยวผมเทให้ดูเลยนะครับ มาดูเลยนะครับนี่ผมเทให้ดูเลยนะครับ นี่แบบนี้ครับ ใบล้วนๆนะครับที่ผมย่อยไว้แล้วนะครับทุกท่าน นี่เทให้ดูเลย นี่ครับ นี่อันนี้สิบกิโลนะครับดูดิครับได้กะละมังใหญ่ๆเอาผมเทให้หมดเลยก็ได้นะฮะ นี่ แบบนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ผสมกับดินนะแล้วปลูกนอกตู้น่ะ ถ้าเกิดปลูกกระถางแปดนิ้วน่ะได้ประมาณ ยี่สิบกระถาง ถึงยี่สิบห้ากระถางได้นะครับผมเลยเคยลองแล้วนะครับ เนี่ยอ่ะดูใกล้ๆนะครับ นี่ นี่ครับจะเป็นใบร่อนหยาบแบบนี้นะครับไม่ได้ละเอียดมากนะครับเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ฮะ เอาไปผสม ดินนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับนอกจากต้นบอนสีแล้วเนี่ยผสมต้นไม้ทั่วๆไปก็ได้นะครับทุกท่าน นี่แต่ของผมเนี่ยเป็นสวนบอนสีไงครับฉะนั้นผมทำให้เหมาะกับการใช้กับต้นบอนสีนะครับ เอาใหม่นะฮะเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะฮะถ้าเกิดใช้ปลูก เลี้ยงบอนสีในตู้นะครับใช้ใบก้ามปูล้วนๆแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าบอนสีนอกตู้เนี่ยผสมดินทั้งหนึ่งส่วนนะฮะแล้วก็ใบก้ามปูสามส่วนนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาผสมให้ดูแล้วครับว่าบอนสีนอกตู้เนี่ยใช้อัตราส่วนแบบไหนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นดินใบก้ามปูนะครับนี่ อันนี้เป็นดินตากแห้งเลยเห็นไหมครับนี่ ไม่ใช่เปียกนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ขายนะฮะอันนี้คือผมมีไว้ใช้เองนะฮะอ่าผมผสมให้ดูเลยนะครับ นี่ บอนสีนอกตู้นะครับมีกิ่งก้านได้ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับดินธรรมชาติดินหนึ่งส่วนนะฮะ ก็กะเอาประมาณนี้ได้ครับ นี่แล้วก็ใบก้ามปูล้วนๆนะครับ สามส่วนนะครับทุกท่าน นี่กะเอา หรือหนึ่งต่อสองก็ได้นะฮะหรือหนึ่งต่อสามก็ได้เนี่ยครับ นี่ เนี่ยคลุกเคล้าให้เท่ากันนะครับ ในบางคลิปนะผมก็ปลูกแบบง่ายๆให้ทุกท่านดูนะครับอาจจะเป็นแบบว่าใส่ เออใบก้ามปูล้วนๆก่อนหนึ่งชั้นใส่ดินหนึ่งชั้นแบบนี้สลับไปก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะฮะอันนี้คือการที่ผมปลูกบอนสีนอกตู้นะครับอันนี้ผมทำแบบนี้ครับอัตราส่วนแบบนี้นะครับอันเดี๋ยวผมไปปลูกให้ทุกท่านดูนะครับ นี่คือใบก้ามปูล้วนๆนะครับที่ผมแถมให้นะครับทุกท่านเอาไปลองก้นกระถางแบบนี้นะครับ นี่ครับลองมากน้อยแล้วแต่เราได้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับลองแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีของการที่ลองใบก้ามปูแบบนี้นะครับทำให้กระถางและวัสดุปลูกเนี่ย กักเก็บความชื้นได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ ถ้าบอนสีที่เราเลี้ยงนอกตู้นะครับควรเป็นดินหนึ่งส่วนใบก้ามปูสามส่วนนะครับทุกท่าน อันนี้คือสูตรที่ผมใช้นะครับ นี่วันนี้ผมเตรียมหัวไว้แล้วนะครับ อันนี้ที่ผมพักฟื้นไว้ตอนที่เขายุบช่วงหน้าหนาวนะฮะแล้วผมก็ ลื้อขึ้นมาแล้วก็ชำจนเขางอกนะครับ ผมวางไปก่อนนะฮะแล้วนี่ผมก็ใส่นี่ครับพวกเคมีนะครับที่ป้องกันและกำจัดนะครับพวกแมลงใต้ดินนะครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับบางคนก็ใช้ฟูราดานบางคนก็ใช้สตาร์เกิลจีบางคนก็ใช้ปูแดงแล้วแต่เลยนะครับ นี่โรยประมาณแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีแมลงในดินเนี่ย หรือสัตว์ในดินบางทีเขากัดรากกัดหัวนะครับ นี่เรื่องจริงเลยผมไปเจอประจำเลยนะฮะ โดยเฉพาะไอ้พวกตะเข็บพวกกิ้งกืออย่างเงี้ยอย่างว่านะฮะมันเป็นวัฏจักรธรรมชาติของเขาใช่ไหมครับที่อยู่ที่อาศัย เขาชอบอยู่ที่ชื้นๆเย็นๆบอนสีเขาเป็นไม้อวบน้ำนะครับแล้วเขาชอบความชื้นความร้อนชื้นอยู่แล้ว ชอบเลยฮะแมลงพวกสัตว์ต่างๆนี่ชอบเลยนะครับ ง่ายไหมครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดวัสดุปลูกดีนะครับทำให้เราทำงานง่ายประหยัดเวลาเหมือนที่ผมพูดไปในตอนแรกเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมโรยสารกำจัดแมลงเรียบร้อยแล้วนี่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งต้น ทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ที่โทรมาสั่งซื้อใบก้ามปูจากผมนะครับผมก็มีการพูดคุยนะให้ข้อมูลไปบ้าง ผมก็ได้ข้อมูลกลับมาแบบนี้นะครับก็คือหลายๆท่านส่วนใหญ่จะเลี้ยงบอนสีนอกตู้ใช่ไหมครับหลายๆท่านยังไม่มีสูตรดินเลยเนี่ยครับผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับใบก้ามปูสามส่วนนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับหรือดินอะไรก็ได้นะครับหนึ่งส่วนแล้วอยากใส่ปุ๋ยอะไรก็ใส่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับสารกำจัดแมลงอย่าลืมใส่นะครับตัวนี้ช่วยป้องกันได้เยอะมากๆเลยนะครับลองดูนะครับลองไปทำดูนะครับวัสดุปลูกดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์กับรายละเอียดที่ผมขึ้นไว้ใต้จอได้เลยนะครับ ก็นอกจากนี้นะฮะใครมีคำถามอะไรสงสัยก็โทรมาพูดคุยกับผมได้นะฮะเดี๋ยวผมยินดีให้ข้อมูลนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เลยกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ